จากความฝันวัยเยาว์กว่าจะเติบโตก้าวไปสู่จุดหมาย ชีวิตของน้องเบนซ์หรือนางสาวเพ็ญสุขแสวง อายุ 19 ปี ที่กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ต้องเดินทางผ่านอุปสรรคอย่างมากมาย น้องเบนซ์มีความมุ่งมั่นที่อยากเรียนให้จบในระดับปริญญาตรี ต้องทำงานแลกกับเงินที่ต้องส่งตัวเองเรียน พ่อและแม่ต้องเร่ร่อนหางานทำ โดยรับจ้างตัดอ้อย เงินที่จะส่งให้น้องเบนซ์มาใช้จ่ายในการเล่าเรียนก็แสนลำบากมาก เงินที่ได้มาก็พอเป็นค่าใช้จ่ายในการกินอยู่เพียงเท่านั้น
ที่แนะนำครอบครัวนี้ให้กับทางรายการ ก็เพราะว่าเห็นว่าครอบครัวนี้เขาเป็นครอบครัวที่ด้อยโอกาส ฐานะยากจน ไม่มีอะไรที่จะช่วยเหลือจุนเจือให้ลูกเรียนหนังสือ แม้แต่ ข้าวสารที่จะกินในแต่ละวันก็ไม่มี
ปัจจุบันพ่อและแม่ของน้องเบนซ์ทำงานไม่ได้แล้ว พ่ออายุ 62 ปี ตาเริ่มจะมองไม่ค่อยเห็น ส่วนแม่อายุ 48 ปี มีโรคประจำตัว คือเป็นเนื้องอกและความดัน ทำให้ทั้งคู่ไม่สามารถออกไปรับจ้างได้เหมือนแต่ก่อน ตอนนี้อาศัยเบี้ยยังชีพในการประคองชีวิตให้รอดไปแต่ละวัน
หนูจะต้องทำให้ ครอบครัวเราดีขึ้นจากสภาพที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ให้ได้ค่ะ หนูจะต้องมีอาชีพที่มั่นคง จะต้องเรียนให้สูง จะต้องทำให้ได้ค่ะสักวันหนึ่ง
น้องเบนซ์เลือกเกิดไม่ได้ แต่มีโอกาสเลือกที่จะเป็นตามใจปรารถนาได้ ตราบเท่าที่มีผู้สนับสนุนช่วยสร้างโอกาสนั้น โดยส่งเสริมและสนับสนุนให้น้องเบนซ์มีโอกาสได้เรียนจนจบปริญญาตรี และร่วมสร้างเยาวชนที่ดี เป็นตัวอย่างของเยาวชนที่มีความกตัญญูต่อพ่อและแม่ และเห็นความสำคัญของการศึกษาที่ถือว่าเป็นหนทางเดียวที่จะนำพาน้องเบนซ์ก้าวข้ามสภาพความยากจนที่เป็นอยู่ บริษัทเทพผดุงพรมะพร้าวจำกัด ขอมอบทุนสนับสนุนจำนวน 10,000 บาท พร้อมกับผู้บริหารร่วมบริจาค 5,000 บาท และผู้มีจิตศรัทธาร่วมมอบอีก 4,000 บาท เพื่อเป็นทุนยังชีพและทุนในการศึกษาให้กับน้องเบนซ์ต่อไป